สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม คลิปนี้มาพบกับ ช่องเลขนาคราชนะครับผม กับนะครับผม มัดรวม ฮานอยนะครับผม ของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แต่ก่อนอื่นที่ไปดูแนวทางและผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช นะครับผม <coughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงการคำนวณสูตรย้อนหลังสำหรับคนชอบคำนวณทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับผม นะครับ <coughs> นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับผมก็คือผลงานของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ นะครับ นอยรวมนะครับผมเลขราชวางรูดแปดไว้นะครับแปดเข้าทั้งหมด หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งนะครับผม นะครับเข้ารูดห้าครั้งนะครับ นะครับใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ฮานอยนะครับผมเจ็ดนอยเข้ารูดไปห้าครั้งนะครับผมก็ดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม นะครับ นะครับเกินครึ่งนะครับสถิติเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับ นะครับผมเข้าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวฮูดนะครับตัวฮูดแปด มาดูครับผม สิบห้า คู่เจาะนั้นนะครับเลขราชวางไว้ สิบห้า คู่ตรงนี้นะครับผม เอฟ ซี ตรงนี้คือรวมนะครับผมตรงนี้คือรวม ในส่วนที่รวมนั้นแล้วก็จะนอกจากนั้นก็จะมีนะครับผมนอกจากนั้นก็จะมีนะครับ ตัวที่ขีดเส้นใต้ปากกาสีแดงนะครับคือตัวเน้นนะครับผมนะครับก็มี หนึ่ง สาม สี่ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด ครับ นะครับ <coughs> ทั้งหมดมีหกคู่เจาะนะครับเลขคลาดก็จะเน้นไปที่นะครับผม นะครับสามสาวนี้นะครับผมสามสาวนี้นะครับก็คือ นะครับพี่พินะครับพี่ปกและพี่วีนะครับไอตัวที่ขีดเส้นใต้แดงๆนี้นะครับผม นะครับ นะครับก็นะครับเน้นไปที่พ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 ี่ปกพี่วีนะครับผม นะครับแต่ก็สามารถมาได้นะครับในทุกๆหน่อยนะครับผมนะครับ แต่ให้เป็นที่เข้าใจกันตามนี้นะครับผม มาดูครับผมสิบห้าคู่เจาะมีตัวใดเข้าบ้างนะครับในผลงานของเมื่อวานนะครับวันที่ยี่สิบสาม ผลฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออกนะครับผมนอยเฉพาะกิจผลที่ออก เก้าศูนย์สามหนึ่งหกนะครับผมก็เข้าไปที่หนึ่งหกนะครับ ล่างตรงนี้นะครับ นะครับ กาชาดครับผมผลที่ออก สองแปดหกสี่สาม นะครับก็เข้าไปที่สามสี่สี่สามตรงนี้ครับ นะครับ เข้าล่าง แล้วก็เข้า นะครับแปดหกหกแปดบนตรงนี้นะครับผมนะครับ นะครับ นะครับ พิเศษผลที่ออกศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สอง นะครับ ก็เข้าแต่ตัวรูดแปดครับผมนะครับ นะครับ คู่เจาะไม่เข้านะครับตรงพี่พินะครับผม พี่ปกครับผม พี่ปกนะครับผลที่ออกสามห้าแปดเจ็ดสี่นะครับผม ก็เข้าไปที่นะครับผม ห้าแปดนะครับผมนะครับ นะครับ วี พี ครับผมผลที่ออกห้าเจ็ดสองแปดหนึ่ง ก็เข้าไปที่แปดหนึ่งนะครับ นะครับตรงนี้นะครับ สามัคคีครับผมผลที่ออกแปดแปดเก้าสี่ศูนย์เข้าไปที่รูดแปดตรงนี้ พัฒนาครับผมผลที่ออกเก้าหกหกสี่หนึ่ง เข้าไปที่ตรงนี้ครับผมนะครับ นี่ครับ สรุปแล้วนะครับผมเข้า นะครับเข้าหูดไปห้าครั้งนะครับ นะครับเข้า นะครับคู่เจาะนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่เจาะนะครับ นะครับในหกคู่เจาะนั้นเข้าคู่เน้นไป สิบแปดนะครับหนึ่งแปด ห้าแปดและหกแปด สามคู่เจาะนะครับก็ดีใจด้วยครับผม เอฟ ซี นะครับ มาดูต่อครับวันที่ ยี่สิบสี่นะครับผมวันที่ยี่สิบสี่ นะครับ นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่พค หกแปด นอยรวมนะครับผม หูด หนึ่งกับสองนะครับผม มาดูคู่เจาะครับ แปดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง สองสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองสี่ครับ นะครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ วี พี สามัคคี พัฒนา นะครับผม ครับ ชุดเน้นครับผมเลขลาดเน้นไปที่ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสอง สองสามและสองสี่ นะครับผม นะครับ เน้นให้หกชุดนะครับในหกชุดนี้ครับผมเน้นไปที่สามสาวนะครับผม นะครับพี่พิ พี่ปกและพี่วีนะครับผม แคปหน้าจอได้เลยนะครับผมนะครับ นะครับ เป็นแนวทางนะครับผมนะครับผม นะครับ ท้ายนี้นะครับเลขแรกก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ